สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาดูมาอัปเดตนะคะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปักชำไว้ใหม่นะคะ ถ้าเมื่อเราปักชำเสร็จแล้วนะคะ ใบเขาแตกยอดขึ้นมายาวเต็มที่นะคะ ก็ประมาณแค่เอวหรือจะกว่านั้น เราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ สางใบที่แห้งหรือว่าไม่สวยออกนะคะ เพื่อไม่ให้เขาลุ่มล่ามนะคะ อันนี้ยังใส่ถุงดำอยู่นะคะ ถ้าเราจะปลูกเราก็นำยกไปปลูกได้เลยนะคะ เป็นกอกอได้เลยนะคะ ก็คือปลูกลงดินนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่หัดปลูกนะคะ เพราะว่า บางคนตลอดชีวิตมาปลูกตะไคร้ไม่เคยได้รอดเลยนะคะ ก็จะหาวิธีที่ง่ายๆนะคะ มาทำให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นต้นกล้าของ ต้นกามปูนะคะ หรือว่าต้นจามจุรีนะคะ2สัปดาห์ผ่านไปก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งต้นเดี่ยวแล้วก็ต้นคู่ <coughs> ก็คือเม็ดเขา จะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะคะ หรือว่ามีตัวอะไรกินนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นฝางนะคะ ต้นฝางสมุนไพรใกล้ตัวบำรุงเลือดนะคะ อันนี้บาลังพยอมใส่ไว้ แค่ถุงละต้นถุงละเม็ดนะคะ ก็เลยได้แบบนี้นะคะ บางถุงไม่มีขึ้นเลยนะคะ ก็คือเม็ดเขาไม่สมบูรณ์ พอที่เขาจะเจริญเติบโตได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าของต้นส้มเขียวหวานที่บ้านพยอมได้ลองเพาะไว้นะคะเพื่อจะ ขยายพันธุ์ได้ปลูก ถึงจะไม่ได้กินให้มีร่มก็ยังดีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าของมะยมแดงนะคะ ที่เพาะไว้ใหม่ อันนี้ 2-3 เดือนน่าจะได้แล้วนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ คือไม่โตไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่โตช้ามากๆส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าของมะขามเทศนะคะ มะขามเทศโบราณที่บ้านไร่พยอมได้ ทดลองมาเพาะดู ว่าจะลองไปปลูกไว้ใน ชายห้วยนะคะ ให้รอบๆไว้ให้กระรอกกินเขาจะได้ไม่มาลุกลามมาถึงที่บ้านนะคะ ก็ได้ไว้7 ต้น แล้วก็ยังมีทางไหนอีกเอาไปวางไว้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าของกะเพราควายนะคะ ที่เพาะเมล็ดไว้ได้เพียงแค่นี้เองนะคะแทบจะไม่เหลือเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากลางคืนมีใครมาเดินหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้มาดูเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ต้นกล้าของพริกนะคะ อันนี้ก็รอฝนตกถึงจะปลูกนะคะไม่งั้นรดน้ำไม่ไหวแน่นอน แดดร้อนมากๆเลยนะคะในช่วงนี้ ร้อนจริงๆและลมก็ไม่กระดิกเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูสวน ก็ยังพอมีเมล็ดให้กินได้เก็บกินได้ตลอดนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำอย่างว่านะคะ ตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ขาของบ้านไร่วังพยอม วันก่อนนี้ ยกของมาและล้มนะคะ ก็พอดีเลย ไปกระแทกกับเข่า ทำให้เจ็บนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดูต้นกล้าของบ้านไร่วังพยอมที่ได้เพาะไว้แล้วก็อัปเดตให้ดูนะคะ ว่ามีการเจริญเติบโตไปแค่ไหนแล้วนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ